มาแล้วผมก็ขอโมลิคนนี้ <laughs> What the fuck อะไรวะ เฮ้ยข้างล่างนี่คนนึงเอ้ยเดี๋ยวนั้นมันแบบฮิวห้องวีว่ะผมจะให้คนนั้นฮิวห้องวีจนแบบหายเจ็บอ่ะเออมาดิแล้วผมก็จะแบบ มาดิดิมันไส้ เออผมจะให้เขาปั่นติดเลยป่ะหรือว่าไป double tap ดี double tap ดีกว่าแต่เพื่อน ใครเนี่ย เป็นผู้ไหนอ๋อเป็นตีฟมาเพื่อนแล้วตัวรอแบบชิดหลังแบบเทพๆกด Q มา และนี่คือเดอะมูเด้งไม่ใช่โทษเป็นอีกหนึ่ง killer ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆใน patch นี้เลยเพราะมิแกจะมี skill ที่สามารถกดย่อแล้วก็ลอบเร้นได้และยิ่งเราใส่กับแม่ออนแดงอย่างจดหมายถึงกันไม่ได้อีกอะที่เมื่อเวลาเราย่อเราจะเห็นออร่าของคนที่อยู่ในระยะ 16 เมตรบอกได้ว่าเกิดเราเอามา combo กับ skill ผีจาก The Void อีกอะคือเซอร์อาจจะอยู่ๆก็วูบเลยก็ว่าได้อะโอเคไม่โมมากแล้วเซตนำมาเล่นก็จะเป็นเอาไว้หาคนส่วนใหญ่ โดยจะมีมอนิเตอร์เอาไว้ลดระยะเสียงหัวใจลง 8 เมตร แล้วก็ combo กับ Whisper เสียงกระซิบ ที่ perk นี้จะทำการแจ้งเตือนเมื่อมีเซอร์อยู่ในระยะ 32 เมตรที่ใส่มาก็เพราะว่าเอาไว้เดินหาคนตอนที่เราไม่ได้ย่อนั่นเองเพราะมันจะเดินหาคนไวกว่า แต่ถ้าเกิด Whisper มันเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาก็แค่กดนั่งไว้หาคนตอนอยู่ใกล้ๆประมาณนั้นเนาะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นถ่วงเกมหมดเลยป่ะก็จะมีตามนี้ในเกมกันดีกว่า Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืมโค้ดพี่ยินรับส่วนลด100 บาทเมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ เราได้ด่านอย่างงี้แล้วเดี๋ยวนะผม โอเคผมไอ้นะเห็น perk Whisperer มันเด้งละ แปลว่ามีเซอร์ นี่ไงมีเซอร์ตรงนี้ดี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  พ่อหนุ่มคนนี้กำลังแบบเดินตรงกลางแบบป่ะน่ะโอเคผมจะเดินดักทางนี้ เหมือนเขากำลังไปปั่นเคยป่ะที่ว่าเอ้ย มาวะเนี่ยเจ๊ จบหลังหน่อยเอ้ยจบหลังเลยแค่นั้น <laughs> โอ้โหแล้วกั้นเครื่องผมไม่ได้กั้นเท่าไหร่เองเนี่ยแป๊บเดียวเองอ่ะ ก็แบบหายกั้นแล้วโอ้ดูกี่ไม่น่าเอามา โอเคตอนนี้ด่านมันค่อนข้างแคบเนาะ คือ Whisperer มันจะแบบเด้งตลอดเวลาอยู่แล้วเฮ้ยเพื่อนทำอะไรอ่ะ เอ๋ขอ จกหลังก่อนทีนึง จริงๆเมื่อกี้เราแขวน ไอ้นะตะขอขาวได้นะแต่ผมบอก ขออนุญาตไม่แขวนแล้วกันเพราะมันเพิ่งแบบต้นเกมอยู่โอเคขอย่อมาแถวนี้ก่อน นี่ไงช่วยจะได้หิวป่ะน่ะ โอเคไม่ยอมหิวด้วย คือผมจะรีบจบตอนนี้ให้ไวแล้วกันนะว่าด่านนี้มันค่อนข้างแบบแคบเกินไปอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันจะแบบว่าอย่างไงเดีย มันจะแบบใช้ perk ไม่ค่อยแบบคุ้มค่ามากเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวความรู้สึกผมนะโอเคใส่หัวไปก่อนพึ่งหัวคนแรกด้วยเนี่ย เครื่องนั้นติดจนได้เว้ย อันนี้เหมือนจะปั่นแต่ต้นเกมแล้วป่ะคิดว่า แขวนด้วยก่อน เอ๊ Whisperer แบบ เด้งรัวๆเลยเว้ยโซนเนี้ยคือนี่ไงว่าละคือก็ผมเดินห่างออกมาไกลนะแต่ทำไม Whisperer มันเป็นแบบเด้งรัวๆอยู่เลยโอเคเพื่อนเอ๊ะ ตบหลังไปก่อนทีนึง มาเหมือนข้างหน้าเป็นไม้ safe นะน่าจะต้องเสียไม้ก่อนป้าคิดว่าไม่งั้นเขาแย่แน่ผมนั่นแหละ เพี้ยนคนนี้จะมาจุกตรงไหน ข้างๆนี่เป็นไม้รอบวนไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะเขาต้องมาแบบว่ายังไง เนี่ยโซนเนี้ย ลอกรอบนึงเอ้ยเอาว่ะ ไม่รอดหรอกเพื่อนไปใส่หัวไปอีกคนนึง เซเบิลไม่รู้ว่า จะถอดหัวก็รอบแล้วแบบจะหลุดอะเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะเนี่ยผมได้ยินเสียงอ๋ออันนั้นเซเบิลเหรอได้ยินเสียงเมื่อกี้ เครื่องระเบิดไปก่อนเซเบิลวะเนี่ยเซเบิลจริงเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงฮืออะไรไม่รู้อยู่ข้างหัว อ้าวเตะฟักทองเฉยเพื่ออะไรเนี่ย มาคงถึงเวลาให้เราต้อง ไป อะไรบ้างละผมไป The Void บ้างละไม่งั้นนี่ไงข้างหน้ามี The Void อยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวเราแบบเที่ยวมาคือมันจะแบบมันจะสูญเปล่าเพื่อนขอฟาด หลังก่อนทีนึง มา ฉะนั้นผมจะให้คนนี้เจ็บแล้วกันนะพับไปเพื่อนไปยอมพับด้วย ไปเพื่อนวนเหรอ วนเฉย คนนี้เป็นระเบิดควันด้วยนะโอเคผมไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันผมจะแบบ ไป The Void ละบ๊ายบายโอเค ผมว่าตัวละครนี้น่าจะ two tap ได้ง่ายป่ะครับว่า มันก็แบบว่า jump scare อะไรแบบได้ง่ายอยู่อะโอเคตีมา รู้สึกเหมือนจะโผล่ที่เดิมป่ะครับว่าตอนนี้ก็เป็นแบบนี่จุดเดิมเลยเอ้ย Whisperer ไม่เด้งหรือเปล่าทุกคน แปลว่านี่ไงเด้งละมาถ้าเกิดเด้งอย่างนี้ น่าจะอยู่ชั้นบนป่ะคิดว่า ขอลองแบบพยายามย่อดูก่อน เนี่ยคือ Whisper คือแบบเด้งรัวๆเลยอะ ทุกคนว่าจะอยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอเลยเว้ยทุกคนอ๋ออยู่เครื่องนี้อยู่เครื่องนี้เอ้ยเอาว่ะคนนี้พยายามถอดหัวอยู่ ทันปะเพื่อน ทันปะเนี่ย หัวที่หลุดนี่คือแบบเกินไปเอ้ยไม่หลุดไปทุกคนไม่หลุดเฉย เอ้ามาผมจะเดินชิดหลังไปนะแล้วผมจะเอ้ยกระตุกกระตุกผมจะได้มาแถบคนนี้ไม่รู้ได้ปะ ต้องแบบชิดหลังมากๆเลยอะ โอเคว่าอย่างนี้ได้อยู่ง่ายได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไรดีเพื่อน กด Q มาแล้วก็ เรียบร้อยแค่นั้น double tap แบบเทพๆ เอ้าเซเบิลไปไวอะอะไรวะน่ะแล้วใครดึงเอ่ย ดึงไวเกิน รู้สึกว่าเซเบิลจะถอดมาประมาณไม่หนึ่งก็สองหมวกนะแต่ทำไมเขาแบบว่าเอ้ยระเบิดควันเฉย มาเราเผยออร่าอยู่นะป่ะเผยออร่าอยู่โอเคเขาวิ่งสวนไป อ๋อแต่ถ้าเกิดอยู่กลางวงมันจะแบบว่า เอ้ยอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่มันจะแบบไม่เห็นออร่าขนาดนั้น นั่นแหละแค่นั้น มาเฮ้ยไปไหนอะเรา double tap ได้นะเพื่อนตรงนี้รอบวนอย่างเงี้ย เพื่อนขอหน่อยขอหน่อยทีนึงโบ๊ะ เออ double tap แบบเทพๆ <laughs> ไป คนนี้ก็ phase แรกป่ะ คนนี้ phase แรก ป่ะได้เวลาไป The Void กันไปเก็บ อะไรนะ double tap ลงมาก่อนโอเคข้ามมา แล้วผมก็ เรียบร้อยเก็บไปเลยเอ้ยตกเฉยมาตอนนี้ออกมาแล้วเอ้ย Whisper เด้งว่ะทุกคน ถ้าเกิด Whisper เด้งอย่างนี้ อันนี้น่าจะชั้นบนบอกป่ะคิดว่านะ ตอนนี้คือแบบเราแขวนคนไปแบบหลายรอบจะตายกันแทบหมดแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่ สวัสดีเพื่อนขอชิดหลังมาแล้วก็ เรียบร้อยไอ้ step เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเทพ อ๋อมือถือก็เลยแบบกล้าเล่นกล้าจัด โอเคปล่อยไปก่อนเนาะ แต่ <laughs> ว่าไอ้ double tap เนี่ยว่ามันโดนเอาออกแน่เลยคือมัน ขี้โกงเกินไปคือแบบใครจะเล่นด้วยอะโอเคเมื่อกี้ผมเห็นน้องเนียขาสั่น อยู่ใกล้ๆปะ เฮ้ยได้ยินเสียงเท้านะได้ยินเสียงเท้า คือเหมือนเขาเป็นอันนั้นอะอะไรนะเป็นมือถืออะ คือมันจะไม่เผยออร่าอยู่แล้วไม่เผยออร่าจริงเอา อันนี้คือกะน่าจะกะจะแทงหลังด้วยโอเคผมจะปล่อยเขานอนไปก่อนนะ จะไม่ยุ่งแล้วกันเอ๊ะทุกคน อันนี้ผมฉีกจากเนียมาไกลมากแล้วเนี่ยคือเนียอยู่นู่นน่ะอยู่ฝั่งนู่นน่ะแต่ตรงนี้ Whisper ยังเด้งอยู่เลยเว้ย มาผมแบบเดินหาก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นมาแล้ววอนเนีย อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ ใครเนี่ย เป็นผู้ไหนอ๋อเป็นตีฟมาเพื่อนรับตัวรอแบบชิดหลังแบบเทพๆกดคิวมา เรียบร้อยโดนด่าชิบหายวอดแน่ผมว่านะ <laughs> ไป คนนี้ก็เฟส2อยู่ยังไม่ตาย แล้วเหมือนตอนเนี้ยคนที่ตามเก็บ The Void เหมือนมีแค่ผมคนเดียวเลยนะตอนนี้ <laughs> คือแบบอย่างแย่มากโอเคไปกลับไป เอ้ย Whisper เด้งเว้ยไปเราหาคนก่อนไม่รู้ตรงไหนด้วยนะ เฮ้ยนี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ เป็นน้องเนียด้วยนะแล้วผมจะลงไหนได้เนี่ยผมไม่น่าทันแน่เลยคือกว่าผมจะไปถึงน่าจะติดก่อนโอเคเดี๋ยวเราลงฝั่งนี้แล้วกันโอเคปีนลงไปเนาะจะไวกว่า นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ ผมจะให้เขาปั่นติดเลยปะหรือว่าไป double tap ดี double tap ดีกว่าแต่เพื่อน เรียบร้อย double tap ตึงๆ <laughs> บอกแล้วโคตรขี้โกงอ่ะ ติดจนได้เครื่องตาป้าคนนี้เหลือแค่ phase 2อ๋อยังไม่ตาย phase 2อยู่โอเคหลังจากนี้คิดว่าทุกคนก็น่าจะ phase 2หมดละอ่ะนี่ Whisper ยังได้อยู่เลยเอ้ย ไม่โดน อ้าว โอ้โหอยู่ดีก็แบบ ฮับเฉย ได้อยู่คนหนึ่งอ่ะไม่ออกป่ะน่ะไม่ออกจริงคนนี้ย่ออยู่เพื่อนตาเอ๋ เรียบร้อยแค่นั้น บอกแล้วโคตรขี้โกงอ่ะ โอเคไล่ให้แบบจบๆกันก่อนแล้วกันคือทางโชคดีแล้วก็โชคร้ายนะตรงที่ด่านนี้มันแบบค่อนข้างแคบมากอะ เอ้ย มาดิเพื่อน จบหลังไปก่อน จบเยอะแต่เนี่ยยังจะกลับไปช่วยเพื่อนอีกเหรออะไรจะแบบใจกล้าบ้าบิ่นขนาดนั้นเพื่อนไปออกไม่ออกแค่นั้น หมุนก็แล้วแล้วก็ โอเคไปอีกคนหนึ่ง <laughs> แต่ที่อย่างมันแล้วเมื่อกี้ผมลืมโมลิด้วยป่ะน่ะโอ้ยังแย่จัด เรานี่แบบด่านขาวๆเลยแล้วก็นี่ไงโอเค Whisper กระซิบแล้วครับผมนี่แล้วผมเจอคนเลย จริงๆเราควรย่อแล้วแบบไปตีเขานะน่า จะง่ายกว่า มาแรกสุดดีป่ะ โอเคมึงบอกมาก่อนทีนึง แล้วก็หมดอีกทีนึง เอ้ยโอเคน่าต้องเสียเราหมูเราผมไม่งั้นเขาแย่แน่เอ้ยไม่ยอมเสียเหรอเอาจริงดิทำไมเขางงไม้ขนาดนั้นน่ะ โอ้เกินไปอันนี้เกินไป ใส่หมวกก่อนแล้วผมบอกเลยว่าผมล้มคนไวขนาดนี้ไม่ใช่แบบ1 ปีนะนี่โกรธจริงเนี่ยอ่ะแล้วมีเสาขาวแถมด้วยอ่ะ เครื่องไหนก็ไม่รู้ มาเดินแบบ ดุมๆหาคนก่อน Whisper เด้งรัวนี่ไงไม่ต้องละกำลังจะบอก Whisper มันเด้งรัวๆเลยนี่ไงเจอคนแบบตึงๆ เอาดิเพื่อนพับไปเพื่อนไม้อะไม้เนี่ยไม้โหด เอาโดนต่างเฉยโอเคว่า ผมขออนุญาตทิ้งก่อนแล้วกันนะ เนี่ยผมว่าเนี่ยมันมีคนแบบรอมาช่วยแน่นอนอ่ะจะหิวป่ะเนี่ย แล้วหิวจริงเอาแล้วผมซ้ำดิป่ะเนี่ย ผมจะซ้ำเกินไปป่ะเนี่ย แล้วเหมือนเขาไม่ใช่มือถือเลยนะผมเขามีเสียงร้องอยู่ ร้องแบบเจ็บปวดแบบทรมานมากๆแล้วเขาวิ่งไวมากเลยเนี่ยคนนี้ โอเค ตีหลังขาดไปก่อน ผมว่าแทงหลังชัวร์ป้าบ ฉะนั้น ขอแบบ ย่อมาหาคนนี้ก่อน เอ้า ลุกมาจะไวโอเคตอนนี้ Whisper เด้งละ แปลว่า เครื่องหน้านี่ชัวร์ป้าบเตะโอ้โหหางจิ้งจกนายแบบอย่างโคตรเด่นเลยเอ้ยขย่งขายละ เอากรีดด้วย โอเคมุนวอลมาก่อนรอบนึง ไม่รู้ว่าปอกกำบังไหมขอลุ้นก่อนลุ้นก่อนลุ้นก่อน เอาไม่ใช่ปอกกำบังด้วยมาแล้วผมขออนุญาตไล่คนนี้สุดเลยเพราะว่าบ้านใหญ่มันไม่มาแล้วผม แล้วก็ถ้าเกิดผมแขวนคนนี้ได้หลังจากนี้ก็น่าจะแบบ สบายละฉีกปะเขาต้องฉีกตามสเต็ปที่เขาเล่นกันมา หลอกอันนี้ แล้วก็ใส่หัวด้วยเมื่อกี้ได้เสียงคนวิ่งด้วยแหละปะ ว่าละมันมาส่องไฟคนนี้ ทีนี้แบบหูฟังเราดีจาก หูดีไซน์อุ้มเลยอัดไม้แหละคงไม่ส่องไฟได้หรอกมั้งโอเคเรียบร้อย แขวนไม่ทันเอ้าเราอยู่อีกคนนั้นเข้า The Void ไปเฉยเลยมาผมขอญาตเข้าตามไปเลย คนนี้น่าจะมาเก็บอันนั้นนะ อะไรนะเก็บ อันนั้นเอ้ย ไปแล้วเหรอโอเคไปว่าเขาน่าจะวาร์ปเปลี่ยนที่เฉยๆ มาได้เวลาถ่ายโอนพลังงาน หลังจากนี้จะเป็นแบบนรกของเซอร์เอ้าเรามีไอ้นะ Whisper เด้ง เครื่องข้างนี่หรอ ใช่ป่ะเนี่ยโอเคเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ก็ว่า เฮ้ยข้างล่างนี่คนนึงเอ้ยเดี๋ยวนั้นมันแบบฮิวห้องวีว่ะผมจะให้คนนั้นฮิวห้องวีจนแบบหายเจ็บอ่ะ มาดิแล้วผมก็จะแบบ มาดิดิหมั่นไส้ หมั่นไส้แต่เมื่อกี้แล้ว <laughs> บังอาจแบบจะรอส่องไฟช่วยเพื่อนอยู่นั่น ไปคนนี้ก็เฟสแรกเอ้าแล้วนี่เคสคนนั้นเข้าไปในนะ The Void เรียบร้อยละ อ่านยังไงจะกำลังจะบอกว่าจนถึงตอนนี้ Whisper กำลังเด้งอยู่อะโอเคคนนี้เขารู้ตำแหน่งเราแล้วอะ เมื่อกี้ตรงนี้นกบินนะ แปลว่าแถวนี้มีคนปะเนี่ย โอเคมันจะไม่มีเลยเฮ้ยคนนี้ทำอะไรอะ โอเคเขารู้ตำแหน่งเราอะคือเขาพยายามแบบวิ่งฉี่เราเรื่อยๆเลยแต่ผมไม่เห็น ใครนะ จำชื่อไม่ได้อะ โอเคคนนี้มันรู้มากก็ไล่สุดเลยปะ จำชื่อไม่ได้ด้วยนะโอเคผมก็บอกก่อนรอบนึงเอาวันละมาตรงนี้ ไปเพื่อนมันก็ไม่ต่างจากแบบล้มไปแล้วอะ เรียบร้อย double tap ไป ขึ้นเสาไปอีกคนนึงแล้วผมก็ต้องหาที่เข้า The Void ก่อนรู้สึกจำไม่ได้รู้สึกเหมือนจะมีกลาง map แล้วที่เหลือคือแบบหาไม่เจอแล้วช่างมันมากลาง map แล้วกัน เอ้าแล้วคนนี้ตายยาก <laughs> อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็แบบมาปลดหัวให้เราเห็น ไปอ้ายขึ้นเสาไปก่อนเราขอเข้า The Void ก่อนที่เหลือจะค่อยว่ากันเรียบร้อยทายโอนพลังงานความขี้โกงเสร็จเรียบร้อยละ รู้สึกว่า The Void อันเนี้ยเหมือนจะยังไม่ได้เปิดนะโอเคช่างมันละ มาเรามาตรงนี้ก่อน ไอ้นะ Whisper ยังแบบยังเด้งอยู่เลยโอเคผมจะแบบ อยู่แถวนี้ทันปะเนี่ย กลัวคน มาช่วยแล้วแบบเราไม่ได้แบบ double tap โอเคช่างมันแล้วกันปล่อยกัน Whisper เด้งแล้วผมโอเคถ้าเกิด Whisper เด้งอย่างนี้ นี่เป็นพ่อหนุ่มคนนี้กำลังปั่นอยู่ อ๋อแล้วมีสองคนอยู่นี่ไปเพื่อน double tap หน่อยได้ปะ ได้ปะเนี่ยคนนี้มันพยายามโยกให้เรากดปล่อยผีอ่ะ เรียบร้อยเอ้ยไม่โดน double tap ไม่ทัน พับเพื่อนไม้น่ะ เอ้ยไม่ยอมพับด้วย โอเคก็ มูนบอกก่อนรอบนึงเอาลงไปอย่างนี้ เอ้ยติดจนได้เครื่องนั้นยังสุด เห็นคนมานะตอนแรกว่าจะพับไม้ไม่ทัน เห็นตำแหน่งของเราผมเอ้ยเป็นคนที่แบบ นี่เข้า The Void เฉยไหมดิขอตามหน่อยขอตามสักรอบมึงดิ คนที่เพิกอะไรวะเนี่ยทำไมแบบอยู่ดีอยากเล่นตรงนี้ดักนี้ดีกว่านี่เพราะตรงนี้มีไม้ เอ้ยแล้วเห็นรอยอีกคนนึง อยู่แถวนี้ ในตู้เหรอ ผมเห็นรอยอีกคนนึงจริงนะอยู่นี่อยู่นี่มาดีๆคนนี้ ผมกดตีเลยคือเสียดายอ่ะได้ช็อตตรงบ้านเล็กอ่ะตอนแรกผมเห็นแล้วว่าคนกำลังมาแบบจะพับอ่ะแต่ผมคิดว่าพับไม่ทันอ่ะจะตีแบบให้เขาแบบเจ็บเล่นไม่ทันเฉยโทษคือแบบพลาดไปนิดนึงหนึ่งปานกลาง มาแขวนเสร็จก็ออกไปเลยเอาแล้วเป็นเซอร์แบบอยู่ที่ไกลด้วยน่ะเอ้ย Whisper ยังเด้งอยู่เลยครับผมโซนนี้เอ้ยไม่เด้งละ ไปว่าบ้านเล็กเหรอโอเคไม่ใช่อยู่ตรงนี้ต่างหากนี่ตรงเนินนี่อันนี้ฮิวอยู่ปะเนี่ยเพราะว่าผมไม่เห็นใครออกมาเลยอ่ะฮิวอยู่จริง ไปดิเอาไงดีวะเนี่ยมาเลยไปดีกว่าหนีแต่เอ๋เพื่อน ขอชิดหลังหน่อยชิดหลังหน่อย ชิดหลังชิดหลัง จะบล็อกเพื่อเหรอแล้วบล็อกคืออย่างนี้เพื่ออะไรก่อน <laughs> คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครจะเล่นไอ้กิจกรรมเนี่ยแล้วใครเห็น killer พยายามเดินชิดหลังนะผมบอกเลยว่าคือให้แบบอย่ายืนนิ่งอ่ะอย่าแบบอย่าวิ่งตรงๆอ่ะไม่งั้นโดนอย่างเงี้ย ไป ขึ้นเสาไปเอา แล้วคนนี้ตายแล้วด้วย โอเคย่อหาก่อน Whisper เด้งกันเลยน่าจะเด้งคนบนเสาอ่ะโอเคว่าน่าอยู่โซนนี้กันคิดว่าWhisper เด้งแถวๆโซนนี้นะ แปลว่าน่าจะอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เราเห็นนายอยู่เลยเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยว บอกทีนึงจะเอ๋เห็นคนคอมแมปคนนะผมอะ ขย่งขาเหรอขย่งขาจริงอย่างเงี้ยโอเคพังไว้ก่อน แล้วก็เมื่อกี้เห็นคนคอมแมปคนหนึ่ง ดีอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตาเอ๋เพื่อน หลอกรอบหนึ่งดิตาเอ๋ ตีมัน เอ้ยไม่ทันอีกแล้ว เมื่อกี้แบบ เรากดปล่อยมือกลางทางเฉยจะเข้าเดอะวอยไม่เข้า เอ๊ะต่อไปเอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหตัวประกอบด้วยนะคนนี้ ทำไมเขาไม่ปั่นไฟอ่ะว่าเกิดเขาปั่นไฟนะป่านนี้คือแบบย่อๆหน้าประตูไปแล้วน่ะ บางทีไอ้ก็แบบปั่นเกิน นี่เมื่อกี้เห็นย่าขยับอยู่ นี่เป็นน้องคนนี้แต่เอ๋เพื่อน หลอกนี่รอบหนึ่งดิแล้วก็งวกกลับมาแอนเดเดพอดูคนนี้ จะเข้าเดอะวอยปะเนี่ย จะเข้าเดอะวอยปะ ผมขอชิดหลังก่อนขอชิดหลังก่อนขอชิดหลังแบบชิวๆก่อน ตรงนี้ เอ้ยไม่ทันอีกแล้วแบบมันต้องตีแบบพอดีพอดีด้วยนะไม่งั้นคือแบบไม่งั้นแย่ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไม่เห็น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 ตอนเราตาเอ๋สวัสดีเพื่อน กดไป เอ้ยไม่ทันผีหมด โดดโดดจริงเฉยเอ้าปาดเปียวด้วย พังก็ได้แมสเทพเนี่ยเป็นแมสที่แบบได้ทั้งวันทั้งคืนถ้าเกิดไม่พังนะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกแมสเทพหรอกป้าคิดว่า พ่อหนุ่มคนนี้ หลอกรอบหนึ่งดิตาเอ๋เอาหลงไฟตึงๆมาดิตาเอ๋ปาดเปียวต้องโดนหลังละ เอ๋ เอ้ยเอาว่ะคนนั้นมันกวักมือบนเนินว่ะอะไรวะเนี่ยคือเขาน่าจะแบบ ไม่ไปไหนกันไกลหรอกคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมดูดิแป๊บเดียวคือแบบหายเจ็บเลยอะอย่างสุดยอดมากอะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะวันนี้ ดักหน้าปากซอยก่อนเอ๋มาดิเพื่อน ขอแบบชิดหลังก่อน ชิดหลังก่อนแล้วก็ เรียบร้อยบอดี้เราผมเห็นใครนะ ดิคอลาเคสแล้วเอ้ยกดไม่กดมือว่ะวันนี้วนป่ะน่ะฉีกเลยโอเค ตอนนี้ผีหมดละผมไล่แบบธรรมดาธรรมดาดีกว่าให้แบบจบกันไปตานี้คือมันค่อนข้างแบบยื้อมากแล้วอะแต่ เอ้ยใครยิงขาก่อนด้วยพับเพื่อนไม้เนี่ยไม่พับด้วย เอ้ทำปะเนี่ยเอาเดินชิดขอบเขาอยู่นะตีมา วนก่อนไหมหรือว่ายังไง ต้องวนก่อนแล้วผมมาลายนี้หน้าต่างก่อนไหมถ้าเกิดเขาเจียนพอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อหนืดด้วยไม่น่าทืบเลยไม่เห็นโดนตันข้างๆแล้วหนืดอย่างนาน ดึงเพื่อนก่อนปะเนี่ย ดึงเพื่อนก่อนปะเอ้ยดึงจริงว่ะพยายามดึงก่อนจริงว่ะ ฝืนเกินตีนี้ ถ้าเกิดเขาดึงอย่างนี้แปลว่าเขาอาจจะมีลูกเองกันนะ มาเฮ้ยโดดจริง โดดจริงเฉยแล้วฉีกไปนู่น มาดิเพื่อนจบเกมทีทีเถอะตาเดียวข้ามแบบยืดเยอะมากๆแล้วอะ หลอกรอบนึง เอ้ยนี่หลอกโดดก่อนเซียน มาเพื่อนบัตรลัดขึ้นพอดีนะแต่ไม่รู้สึกเหมือนไล่นานนานตาเนี้ย โดดจริงมาเพื่อนได้เวลาแบบฟาดหลังก่อนตุ๊บนึง มาแล้วผมก็ขอโมลิคนนี้ <laughs> What the fuck อะไรวะ เกมเชี่ยอะไรเนี่ยโอเคก็น่าจะจบแล้วมั้งสำหรับคลิปนี้แล้วผมเพิ่งเห็นว่าใส่ขยิงขา1 2 3ตายยาก1 2แล้วก็ฮิวห้องวีแล้วก็รู้สึกเหมือนเซตมันแบบ เซตแบบยังโคตรเท่ยังไงก็ไปเจอกันใหม่ตาหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。